Toyota FORTUNER อัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน สมรรถนะหนึบนิ่ง ขับขี่อย่างมั่นใจ Toyota FORTUNER ติดตั้งโช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริง Mono SS โช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้จะควบคุมให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร โช้ค OZY ติดตั้งคู่กับสปริง Mono SS สปริง Mono SS ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า เพิ่มความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร ผู้โดยสารจะนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้ค OZY แบบ monotube คู่กับสปริง Mono SS Toyota FORTUNER ทุกรุ่นทุกโฉมอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโช้ค OZY แบบ monotube สามารถติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆหรือสปริง Mono SS หรือสปริง OZY ได้ โช้ค OZY แบบ monotube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์วออโต้คอยควบคุมให้สปริงดีดตัวช้าลงลดลงทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายขับขี่อย่างมั่นใจสมรรถนะหนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง Toyota FORTUNER ทุกรุ่นทุกโฉมไม่ว่าจะเป็น New Toyota FORTUNER โช้ค OZY แบบ monotube คู่กับสปริงเดิมๆหรือสปริง OZY หรือสปริง Mono SS สามารถเพิ่มความนุ่มในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง Toyota FORTUNER ติดตั้งโช้ค OZY คู่กับสปริง Mono SS ด้านหน้านุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ด้านหลัง Toyota FORTUNER ติดตั้งโช้ค OZY แบบ monotube คู่สปริง Mono SS โช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้ควบคุมให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง สปริง Mono SS ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า เพิ่มความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร Toyota FORTUNER อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือน โดยโช้ค OZY คู่กับสปริง Mono SS ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง Toyota FORTUNER ทุกรุ่นทุกโฉมอยากนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย สมรรถนะหนึบนิ่งลดอาการสะเทือนลดอาการดีดเด้งโช้ค OZY สามารถคู่กับสปริง Mono SS นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย สนใจติดต่อเมิร์4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7